Blue Lagoon.
ເອີ
Ah ouais.
ເມືອງວັງວຽງ.
Non, mais là, il est vraiment haut, Aaron, hein. Là, tu vas tout seul.
ແນ່ໆໆໆ ຄົນຂີ່ສະລິງເຫັນບໍ່?
ໂອ້ລາລາ ມັນໄຫຼລົງມາແຕ່ເທິງພູພຸ້ນນະ.
ໄຫຼລົງມານີ້.
ແມ່ນລະ ນີ້ແມ່ນວັງວຽງ ອັນແມ່ນອັນນ່າ ນ້ຳຕົ້ນຕາດນ້ອຍ. ອັນນີ້ແມ່ນເມືອງວັງວຽງເດ້ນີ້.
ຝຣັ່ງເລີຍບັກໃຫຍ່.
ບັກເດື່ອ ນີ້ບໍ່ ເພິ່ນວ່າທາງໃນເປັນບັກເດື່ອ.
ທາງໃນເປັນບັກເດື່ອ ມະຍຸມະຍະ.
ມະຍຸມະຍະ ນອກສົດໃສ ໃນເປັນບັກເດື່ອ.
ແມ່ນໆ.
ຕົ້ນມັນເປັນແນວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົ້ນບັກເດື່ອ ບັກຟີກ. ໂອ້ ມາຮອດວັງວຽງລະ. ເອີ.
ສຽງອ່ອນສຽງຫວານເນາະ.
ເອີຍ ຄັກ. ນ້ຳມັນຂຸ່ນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນຊ່ວງໜ້າຝົນ ຝົນຕົກລົງມາແຮງ ແລ້ວບັດນີ້ນ້ຳກະຂຸ່ນໆ. ເອົາໜ່ວຍສຸກໆຫວານໆ ເພິ່ນວ່າ ເອົາໜ່ວຍສຸກໆຫວານໆ ເພິ່ນວ່າ.
ທອດ.
ໂອ້ ອັນນີ້ດ້ວງພ້າວວ່າຊັ້ນ ລະໄປທອດວ່າຕິ. ໂອ້
ແລ້ວ.
ໂອ້ ໂຕນີ້ເພິ່ນເອົາມາ ເອົາຈາກຫັ້ນມາ ແລ້ວເພິ່ນມາປີ້ງ. ໂອ້ ດ້ວງພ້າວວ່າຊັ້ນ. ໂດຍ.
ມັນບໍ່ລົງ ເຂົາກຳລັງຫາກໍຂຶ້ນໝົດນັ້ນນະ.
ບໍ່ ຫາກພວກນີ້ກົວ ບໍ່ແລ້ວງ່າຍຕິນີ້ ບໍ່ແລ້ວງ່າຍດອກນີ້.
Il est dans la cage, c'est normal, Aaron, il peut pas bouger, bébé.
Il est gros.
ມາຮອດເມືອງເຟືອງ ມາຮອດເມືອງເຟືອງແລ້ວ.
คืนนี้สิมานอนนี่หนึ่งคืนนะคะ มื้ออื่นเช้าตื่นตักบาตรอยู่เมืองเฟือง น้ำไหลแฮงแฮง ต้องระวัง คันมีเด็กน้อยมานำเด้อจ้ะพี่น้อง ตลาดมาขายของกินแลง อันนี้แม่นตลาดเมืองเฟืองเนาะนี่เนาะ ตลาดเมืองเฟือง ตลาดน้ำเมืองเฟือง ตลาดเคลื่อนที่ เพิ่นมาขายให้เฮาแบบบริการเต็มที่
เข้าใจแล้ว ได้นั่งละ
นั่นเห็นบ่ เสียดายมันยังมืดอยู่ มันบ่ทันมีไฟมา คันมีไฟมาละคักแน่ตู้ซอด ไปแล้ว บ๊ายบาย อันนั้นเรือตลาดไปแล้ว บัดนี้บ๊ายบายจ้า โอ้ สบายดีตอนเช้าๆ สบายดีตอนเช้าเด้อนี่พี่น้อง อยู่เมืองเฟือง ตอนนี้ตี 5 ครึ่ง 5 โมงครึ่งยามเช้า อากาศสบายๆ ตื่นมาเตรียมตักบาตร เดี๋ยวจะมีพระมาบิณฑบาต นี่แม่นห้องพักของเฮา ห้องพัก ได้ยินเสียงไก่ขัน 5 โมงครึ่ง จักหน่อยพระก็มาบิณฑบาต สຽງໄກ່ຂັນລະເອິກອີເອິກເອິກລະ. ສຽງນ້ຳໄຫຼ ນ້ຳໄຫຼແຮງໆ. ເພິ່ນມາຂາຍຂອງໃຫ້ຕັກບາດ. ອາຫານເຊົ້າມັນມີໂຈກກັບໄຂ່ຕົ້ມ ລວມຢູ່ໃນອັນນ່າ ຄ່າຫ້ອງເລີຍ. ເພິ່ນມ່ວນ ເພິ່ນມ່ວນຫຼິ້ນນ້ຳ. ນ້ຳເຢັນບໍ່? ນ້ຳເຢັນບໍ່?
รถตู้ของเฮาก็สิมาฮับเฮาแล้ว หลังจากเฮานอนนี่คืนหนึ่ง แล้วเฮาก็จะกลับ เดินทางต่อ ตรงนี้มีบ่อนแคมปิ้งเด้อ ผู้ใดอยากแคมปิ้งก็มาได้ บรรยากาศก็งามแบบนี้ล่ะ บรรยากาศสวยงาม
น้องเคยอยู่คนเดียวมาดน บ่มีไผฟังได้ฟังมา
สวนอาหารชื่อหยังก็ล่ะ
มานาแม่
เออ มานาแม่ เออ มาละแม่นาข่อยบ่ นาข่อยเด้อนี่เด้อ มาละแม่ มาละแม่ ว่าซั่น สาวๆ สองสาวหันหน้ามานี่ สาวๆ นั่น มาละแม่นาข่อย <laughs> เออ นางนี่ลาวไปฮ้องอยู่อัน แคลิฟอร์เนียเฟส เออ คัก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  โอ้ c'est trop beau, trop mignon. Ah là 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 là. Attends, je vais montrer. โอ้ คัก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  อันนี้แม่นเขตเมืองหยังนี่ล่ะ
อ๋อ มันเป็นเขตปาย
ฮะ
ปายบ่
บ่หัก บ่ อันน่ะ เมืองนี่นะ ที่มีสวนอาหารอยู่นี่นะ
อ๋อ เขตเมืองเนี่ยบ่ลูก
เอ๊ะ บ่มีที่อยู่บ่ เดี๋ยวสิโฆษณาให้พุ้น มีบักใบพัดน้อยอีก <laughs> สวนอาหารกลางท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ถ้าเฮาอยากจัดงานปาร์ตี้งานหยัง เฮาก็สามารถมาจองสวนอาหารเพิ่นได้ มันจะมีอันน่ะวิวทิวทัศน์ แล้วก็จัดเป็นอันจุดชมวิว หรือว่าจุดเช็คอินถ่ายรูปให้เฮาหลายบ่อนพี่น้อง มีแต่บ่อนงามๆ สนุกถ่ายอันรูป แล้วก็มีข้าวปลาอาหารให้เฮาสั่งได้ตามใจมัก บ่ว่าสิเป็นพันปลา พันเมี่ยง พันหยังก็ได้ ที่ว่าเฮาต้องการกินแบบใด เฮาก็สามารถสั่งได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง คลิปต่อไปสิพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า